สำหรับกิจกรรมงานบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานที่จัดขึ้นออนไลน์ผ่านระบบ Zoom นั้นนะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้สาธุชน ทั้งในและต่างประเทศได้สั่งสมบุญบารมีให้ได้อย่างตลอดต่อเนื่อง เพราะว่าหลายท่านไม่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีกรรมได้ที่วัด เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ค่ะ ในส่วนของพิธีกรรมวันนี้นะคะ ท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ ประธานนำกล่าวคำถวายบาตรแด่คณะสงฆ์ นำกล่าวคำถวายปัจจัยร่วมบุญโครงการอุปสมบท พิธีกล่าวคำถวายบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟ พิธีกล่าวคำถวายข้าวสาร และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ ในการนี้นะคะ ท่านประธานสงฆ์ได้นำโอวาทของหลวงพ่อธัมมชโย มาทบทวน โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า ความดีคือสิ่งที่สร้างความสุข สร้างประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น สร้างประโยชน์ในโลกนี้ ทั้งประโยชน์ในโลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่ง คือพระนิพพาน คนที่ทำความดี นอกจากจะเป็นผลดีกับตนเองแล้ว ยังเป็นผลดีต่อสังคม ถ้าทุกคนล้วนก่อแต่คุณงามความดี ไม่มีใครทำความชั่ว คนอื่นๆที่อยู่ร่วมกันก็ไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องกลัวอันตรายจากคนรอบข้าง สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข และเมื่อความดีให้ผล ย่อมให้ผลแต่ในทางที่ดี ทำให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน การดำรงชีวิต การประกอบกิจการต่างๆ มีความสุขกายสุขใจ นี้คือผลแห่งความดี เมื่อทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไป คือระดับของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อขัดเกลากิเลสในใจตน ก็ย่อมสามารถกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ให้สั่งสมอบรมคุณงามความดี ด้วยการให้ทาน เจริญภาวนา เอาไว้ย่อมจะดีกว่า เพื่อเป็นบุญติดตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม และสำหรับการถ่ายทอดสดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์นั้นนะคะ จะจัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา ขออภัยค่ะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ผ่านระบบ Zoom และทุกท่านสามารถเข้าไปร่วมพิธีกรรมปลื้มๆพร้อมกันได้ ที่เว็บไซต์ zoom072.com ค่ะ และแน่นอนค่ะ ในวันนี้บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่มาร่วมงานบุญในวันนี้ ไปติดตามรับชม แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสได้มากล่าวและเป็นตัวแทนของหมู่คณะนะคะ ในการถวายข้าวสาร รู้สึกปิติแล้วก็ดีใจมากค่ะ การได้มาครั้งนี้ได้เห็นพระสงฆ์ ได้มีโอกาสได้ถวายที่พระสงฆ์ รู้สึกปลื้มค่ะ การที่ได้ดูซูมหรืออยู่กับบ้าน ก็เป็นโอกาสดีคือเราไม่ต้องเดินทาง เพราะช่วงสถานการณ์ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ เราก็เอาเวลาดูซูมด้วย แล้วก็กล่าวถวายด้วยได้บุญด้วย แล้วถ้าเกิดมีโอกาสและมีเวลานะคะ ก็มาถวายที่หน้าบ้านยายนะคะ จะเห็นพระสงฆ์และเห็นภาพที่มันปลื้มปิติในการถวายนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาสะสมบุญ เพราะว่าบุญเป็นที่ตั้งแห่งความสำเร็จนะคะ ไม่มีอะไรเท่ากับการสร้างบารมีนะคะทำบุญนึกถึงบุญทุกอย่างจะสำเร็จนะคะ การที่ทางวัดได้เปิดโอกาสให้เรามีโอกาสมาสร้างบารมี มีโอกาสมาถวายภัตตาหาร มันเป็นบุญใหญ่มหาศาลที่เกิดจาก ปัจจัยเราเองทรัพย์เราเองในยามยาก แต่เรามีจิตใจอยากจะมาสร้างมหาทานบารมี ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมาก แล้วมันจะเกิดความปิติในบุญกุศลครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นอานิสงส์แห่งบุญมหาศาลนะคะ เพื่อตามติดและติดตามหลวงปู่คุณยายไปทุกภพทุกชาตินะคะ ถึงแม้จะเป็นเงินน้อยนิด แต่เรามีโอกาสมาสร้างมหาทานบารมี จะเป็นอานิสงส์แห่งบุญที่ใหญ่มหาศาลมากนะคะ
ก็วันนี้เป็นตัวแทนนะคะ มากล่าวประทีปโคมไฟค่ะ ด้วยความที่ปลื้มใจนะคะ ไม่ได้มาวัดนานเนาะแล้วก็เป็นตัวแทนของทุกคนนะคะ มากล่าวแสงสว่างประทีปโคมไฟวันนี้ค่ะ แล้วด้วยความที่เราได้กล่าวแสงสว่างประทีปโคมไฟ จะทำให้ชีวิตเราสว่างไสวนะคะ ในชีวิตจริง แล้วก็ธุรกิจหน้าที่การงานค่ะ ก็ปลื้มปิติใจจริง ๆ วันนี้ได้จุดแสงสว่างในใจให้ทุกคนแล้วค่ะ สาธุค่ะ
ก็วันนี้ได้มาเป็นตัวแทนนะคะกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟนะคะ ก็รู้สึกปลื้มปิติมากเลยค่ะ รู้สึกคิดถึงบรรยากาศนะคะของ งานบุญที่วัดนะคะ แล้ววันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานบุญที่วัดเลยที่หน้าบ้านคุณยายก็รู้สึกว่าปลื้มมากๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลย <laughs> อีกเรื่องหนึ่งที่เราได้มีเทคโนโลยีนะคะ ให้เราได้มาร่วมบุญกันนะคะผ่านทางซูมอะค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาเข้าร่วมบุญกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้อยู่ในบรรยากาศแห่งบุญนะคะ ให้ใจเราได้มาร่วมอยู่ในบุญนะคะ ไม่ตกบุญกันนะคะ ก็ตามกิจกรรมของวัดก็จะมีวันจันทร์ถึงวันเสาร์ใช่ไหมคะช่วงเช้าแล้วก็มีตอนช่วงเย็นใช่ไหมคะที่ หน้าเจดีย์ใช่ไหมคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมกันเยอะๆค่ะ